สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันแม่สิ่งที่ผมประสบปัญหาเจอลูกชายของผมนะฮะ3 คนเริ่มโตจากว่าพอเราเริ่มไปหอมเขาเนี่ยเขาเริ่มเขินเว้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะนำลูกผมเนี่ยไปซื้อดอกไม้มาไหว้แม่ผมอยากให้เขาทำเป็นประจำทุกปีให้เขาบังคับเองเขาคงไม่ทำนะเพราะฉะนั้นแล้วผมเป็นคนเป็นพ่อแล้วผมยังเป็นจิ๊กโก๋วัยรุ่นอยู่ผมจะเริ่มที่ตัวผมเองแล้วผมก็จะไปซื้อดอกไม้มาไหว้แม่ผมด้วยเดี๋ยวพาลูกไปซื้อดอกไม้กันเดี๋ยวขี่รถพบกันไปเด็กแว้น <laughs> เด็กแว้นนี่คือลูกกระจอกของผมเองไป เดี๋ยวขึ้นด้วยขึ้นด้วย หลายๆคนบอกว่าวันแม่เนี่ยเราไม่ควรทำแค่วันสองวันนะฮะเราจะควรทำให้ทุกๆวันนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมเราทำกี่วันก็ตามหรือว่าทำให้แม่เราก็มีความสุขครับแต่ถ้าไหนดีก็ทำให้ทุกวันนะครับผม นะครับถามนิดนึงแล้วจะซื้ออะไรให้แม่
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
มัวซื้ออะไรแม่นายอ่ะนายซื้ออะไรให้แม่ ฮะ ไอ้มินซื้ออะไรให้แม่
ซื้อน้ำแข็งให้แม่แม่ฝากซื้อน้ำ
เอาไปเดี๋ยวไปเดินในตลาดก่อนไป ที่หายแล้วเซเว่นเขาไม่ได้จัด เป็นเซตวันแม่นะครับปีนี้แล้วก็ตลาดแถวบ้านผมค่อนข้างที่จะ ห่างไกลผู้คนพ่อให้เวลา5 นาทีใครอยากซื้ออะไรใครอยากหยิบอะไรไปหยิบให้แม่เร็วๆ ไปนี่เตรียมการแล้วนะฮะเตรียมน้ำ เปรี้ยวๆตีนอย่างนี้แต่เป็นผู้นำนะฮะนี่ เปิดไฟด้วยเปิดไฟแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หรือเอามาเร็วเอาใครก่อนใครก่อนเอาไหนเอาจะได้แม่ ไหนโชว์ก่อนของขวัญสะพายแม่ทำทำ ไป
ครอบครัวนะไม่มีเรื่องของมึงเรื่องของกูมีแต่เรื่องของเราคำว่าครอบครัวรู้ไหมลูกจำไว้จำไว้นะลูกนะแล้วจะเจริญเจริญนะลูกนะ
ขอให้อะไร
ขอให้เลยนะ
อยากขอให้ประยุทธ์ลาออก
ฮะขอเลยนะ
อยากขอให้ประยุทธ์ลาออก
Dude! What the fuck?